ชายคนไหน
วันนี้เรามาที่วังช้างเยี่ยมแฝด
ครับเรียนเชิญครับ
เยี่ยมแฝดช้างนี่แหละ
สวัสดีพี่ตู้
ว่าดูว่าจะแข็งแรงดีไหมนะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ
นี่ฮะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้ว
สวัสดีพี่เขาทรายครับวันนี้ต้องเขาทรายแน่ๆแหละผมจำได้
สวัสดีครับ
เหยียบน้ำล้างมือหน่อย
ครับผมโอเคตัวนี้ตัวโตนี่หญิงหรือชาย ชาย ตัวเล็กหญิง
โตแล้วนี่
โตแล้วเริ่มนะเริ่มโตแล้วเริ่มแข็งแรงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้แยก
โอ้ใส่โบแล้วอ๋อชายนี่เขาจะใส่โบสีน้ำเงิน วันนั้นวันที่7ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็พอคลอดมาแล้วมันทำไมเกิดความวุ่นวายอะไรแม่ไปเตะใครบาดเจ็บบ้างนะคน
คือวันนั้นไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเป็นแฝด
เหรอฮะ
ทีนี้ พอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็เอารถไปฉายไฟ เสร็จแล้วก็เราก็เห็นว่ามีช้างคลอดออกมาหนึ่งเชือกล่ะแต่ความวุ่นวายที่เกิดก่อนเนี่ย มันมีพังการะเกด มันอาละวาดเพราะมันนึกว่ามันออกลูกทั้งที่มันไม่ได้ออกลูก มันก็สลัดโซ่ขาดมาแล้วไล่แทงทุกคนเลยนี่มันไม่ได้เป็นช้างที่คลอดลูกนี่กำลังมาเลยเต็มร้อยโอ้โหวิ่งหนีกันนะจะเข้าไปช่วยไอ้เจ้าตัวผู้ก็เข้าไม่ได้ผมเนี่ยโดนมันไล่แทงอยู่ตรงนี้เนี่ยไปไม่ได้ นะภรรยาผมก็โดนมันปิดเอาไว้เลยควานส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งมาทางนี้นี่พอเอามันอยู่มันเอาหัวซุกเข้าไปในเสาตะลุง นะเราก็ค่อยๆประเลาะแล้วอ้อมไปก็ไปเจอแฝดชายยืนอยู่ก็โอเคอ่ะแฝดลูกช้างออกก็ดีใจนะตามสภาพนะฮะเสร็จแล้ว
ยังไม่คิดว่ามี
ถามว่า ยังไม่มีก็ตั้ง10 กว่านาทีแล้วนะฮะ ก็เฮ้ยลกออกหรือยัง เขาว่าดูมันเบ่งแล้วนะพอ18 นาทีมาถึงลก ลกก็หล่นปุ๊แล้วก็หันไปดูให้ลกออกแล้วเว้ย ปรากฏว่ามันมีถุงสีขาวออกมากับลก ซึ่งคนที่ทำคลอดช้างมาเป็นร้อยแล้วเนี่ยรู้แล้วว่าลกต้องไม่มีถุง ช้างนี่ออกลูกเป็นไข่คนที่ออกลูกเป็นไข่นะถุงนั้นคือถุงน้ำคร่ำไงมันจะเป็นถุงเหนียวๆพอออกมาช้างก็จะเราก็จะฉีกออกข้างในก็จะมีลูกช้างแต่ในถุงนั้นต้องมีลูกช้างหนึ่งเชือก หนึ่งเชือกแล้วก็คือหนึ่งเชือกถ้าสองเชือกก็เป็นแฝดเหมือนแบบนี้ใช่ไหมอยู่ถุงเดียวกัน เปิดออกมาปุ๊บเอาเฮ้ย ปรากฏมันมีถุงที่ใบออกมาก็ตกใจเฮ้ยมีสีขาวแต่ยังไม่ทันพูดอะไรช้างก็ออกมาแล้วฉีกออกมาแล้ว ก็ทีนี้ก็ตกใจเรื่องช้าง
เห็นแม่จะ
อีแม่มันก็
มันห่วงลูก
มันอยู่กับลูกทางนี้ไอ้หล่นพุมาทางนี้อีกมันก็อยู่ใต้ตีนพอดีทีนี้ช้างเนี่ยมันรู้ว่ามีลูกหนึ่งเชือกหนึ่งตัวฮะ มันก็ต้องเอ้ยแล้วอีกตัวหนึ่งอะไรต้องเป็นหมามากินลูกมันแน่เลยมันก็หันแทงเลยเนี่ย คือมันก็ต้องปกป้องไอ้ลูกที่ยืนอยู่ใครจะรู้เราแฝดช้างไม่รู้จักแฝด มันก็แทงเลยที่พอเราเห็นเป็นแฝดโอ้โห ทุกคนก็รู้แล้วต้องปกป้อง ก็รีบ
ช่วยกัน
เข้าไปอยู่ใต้ท้องมันเอาตัวเข้าไปกัน มันก็ตรงนี้ไม่ได้ก็ไหลมาทางนี้ ไอ้คนก็ข้างหน้าก็เข้าไปอยู่ใต้คาง กันมันแทงลงไงกันมันย่อลงเหยียบนั่งทับทุกอย่างอะต้องเอาตัวเข้าไปกัน เพราะช้างเนี่ยไม่ว่าเขาโมโหหรือตกสติหมดสติยังไงก็แล้ว แต่เขาก็ยังรักคนเลี้ยง แล้วช้างแบบจามจุรีด้วย เป็นช้างที่ดี ควาญมันก็เลยไม่กลัวตาย รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ทับเราตายหรอก มันยังไงก็ต้องยั้งไว้บ้าง ปรากฏว่าช้างก็เลยแทงควานเข้าไปคนหนึ่ง ก็แทงแรงไม่แรงมากหรอกเพราะขา แต่ตอนหลังก็รู้ว่าขาแค่หักร้าวๆแต่ถ้าแรงนะโดนตัวช้างน้อยๆนี่มันเละเลยล่ะ
โอ้ เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ขนาดแข็งๆอย่างเราเนี่ย
ถือว่า กันไว้ได้วันนั้นน่ะ
กันไว้ได้
ไม่โดนไม่โดนตัวลูก
ก็เลยผลักเขาออกไปได้ ผมก็อุ้มคนเจ็บขึ้นรถ
เออ
นี่ปรากฏว่าตอนนั้นความดีใจความเสียใจมันโอ้โหประดังประเดเข้ามาแบบโอ้ยลูกน้อง
ใช่
พอได้ลูกช้างแล้วก็ลูกน้องกูจะตายไหม พอเห็นว่าลูกน้องไม่ตายแล้วก็อุ้มขึ้นรถ
ส่งรถส่งโรงพยาบาล
แล้วมันก็ร้องไห้อะมันแตกเลยอ่ะ มันระเบิดเลย
เออ
ไม่รู้จะพูดทำไมบอกว่าเฮ้ย
เออ
กูไม่รู้สึกสงสารมึงเลยว่ะ กูทำไมรู้สึกแต่ภูมิใจในตัวมึงวะเนี่ย ก็เลยบอกกับลูกน้องว่า มันรู้สึกภูมิใจว่านอกจากเราได้แฝดแล้วเนี่ย เราได้ควานด้วย
ความ
ควานเป็นที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมวันนั้นน่ะเพราะมันเสียสละยอมสละชีวิตให้กับช้าง
ใช่ครับ เสียสละนะเนาะ เนาะโอ้
แล้วมันเห็นคาตาเราเลยไง
ใช่ใช่ สุดยอดเลยโอ้โหเนี่ยแต่
ใช่ไหม
ตอนนี้แข็งแรงเต็มที่แล้วนะ
แข็งแรงโอ้ก็ผ่านวิกฤตมา
ผมไปดูแล้วผ่านโอ้โห
วันที่3ก็มีอาการชัก
นะแล้วฮะ
เพราะว่าช้างออกมาเนี่ยนมไม่พออยู่แล้วตัวเล็กก็ขึ้นถึงไม่ถึงนม
กินนมไม่ได้
แล้วนมที่กินจากแม่เราไม่รู้ว่ามันได้ไม่ได้ มันวัดไม่ออกไง
เออ ใช่
ก็ มีนมผงแล้วล่ะเตรียมแต่ใครจะกล้าให้
เออ เออ
ถ้าเกิดให้นะช้างไปเกิดท้องเสียมาเรื่องใหญ่เลย
เออ โอ้โหสำคัญมากเลย
มันจะร้องเรื่องใหญ่กว่าการขาดอาหาร
ครับ
เพราะช้างขาดอาหารในมือคนเนี่ยยังไง เดี๋ยวเราก็เติมได้ในนาทีนั้น ก็รอแล้วรออีก รอจนกระทั่งเขา มีอาการเรียกว่าขาดเขาเรียกว่าขาดน้ำตาลก็มีอาการชักอ่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็เตรียมการไว้แล้ว โดยการเราเตรียมน้ำผึ้งไว้
อืม
ปรึกษาหมอกันมาหลายวันแล้วล่ะพอให้เตรียมน้ำผึ้งเพราะถ้าเป็นน้ำตาลอื่นเนี่ยอย่างกลูโคสเนี่ยมันจะมีผลบางอย่างกับช้าง
อ่า ข้างเคียงข้างเคียง
ถ้าน้ำผึ้งเนี่ยไม่มีผล
ไม่
ก็เตรียมน้ำผึ้งรอไว้เลย
โอ้
นี่พอเขาชักกระตุกปุ๊บ เรารู้แล้วสูตรเนี้ย
เออ
ถ้าปาดน้ำตาลไป4ช้อนโต๊ะ แล้วช้างลุกขึ้นเดินได้ภายใน5นาที หรือก่อน5นาที
อ่า
แสดงว่าขาดอาหาร
อ่า
ซึ่งการขาดอาหารเป็นวิธีที่ง่ายมาก ก็คือเติมอาหาร
อ่า
แล้วก็ไปสู้กับเรื่องท้องเสียต่อ นี่ก็โชคดีว่าเขาเดินได้ แล้วก็วันนั้นเขากินเข้าไป
ได้ได้
1,000 ซีซี
อ๋อ
แล้วไม่ท้องเสีย แล้วก็
เอ้ยพอแล้วตอนนี้แข็งแรงแข็งแรง
เติบโตมาได้ แน่นเนื้อหนังก็ผิดอ้ย่างวันแรกเนี่ยครับผิดกันเลยฮะที่มาวันแรกนะโอ
โอ ยใช่ใช่โอ้ย ใช่เหี่ยวมากผม้มา
ยน่าสงสาร
วันนั้นวันที่9ที่ผมมาก็ยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่เลย
โอ้โห เป็นเรื่องที่เราสงสารเด็กมาก
คือยัง กินนมไม่ได้อ่ะยังกินนมไม่ได้อ่ะ
มันใช่ แล้วเขาต่อสู้น่ะ เห็นไหมผมก็ดูผู้ที่เขามาถ่ายทำตรงเนี้ยนะ
อ่า
เห็นมันไต่ขึ้นกินแล้วหงายหลังโอ้
โอ้
สงสารการต่อสู้ชีวิตของเขาอ่ะเราก็เลยมีกำลังว่า มันตัวมันเพิ่ง2 วันมันยังสู้ขนาดนั้นอ่ะแล้วกูเนี่ยตั้ง 70-80 แล้วมันยังต้องสู้ให้
โอเคครับแม่ต้องดูแลอย่างดีเลยต้องโอ้โห
ผลประโยชน์
พี่น้องชาวไทยนะดีใจไปด้วยเลยผมบอกตรงว่า
ลูกสาวเขาสู้มาก
ลูกสาวหมอเป็นหมอด้วย
กำลังเขาดีไงเขายังคนหนุ่มคนสาว
อ๋อโอ้วันนี้ก็ต้องต่อสู้กันไปนะก็คิดว่า ยังอีกนานนะกว่าจะโตนะ
โอ้ยังสู้อีกนานนะฮะ
เพิ่งไม่กี่วันเองเนี่ย
เหมือนเราละปล่อยผ่านวาระกันมาถึงวันนี้ก็ต่อสู้กันมายิบตา
มันต้องเจอ
แต่ตอนนี้เราเป็นพี่เลี้ยงเขาละ
พี่เลี้ยงเขาดูแลอย่างดี
ประคองเขาไป
ครับผมโอ้สุดยอด
วันนั้นเห็นเขาเป็นตัวแดงๆอ่ะ
ใช่ ผมนึกว่าช้างเผือก
ผมก็คิดว่าเป็นช้างเผือกแต่ด้วยเลิกเกิดวิธีเกิดที่เขามาเนี่ยผมว่าเขาก็ยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้า นะฮะแล้วเสร็จแล้วยิ่งดูวันดูคืนไปเนี่ยคุณเห็นภาพที่ผมเอามาติดไหมเนี่ย นะตัวผู้จะเป็นตัวหน้า คือรบชม อันนู้นเป็นเชือกเมีย ชมรบคุณดูแต่ตัวผู้ยืนยังไง หูกลางไหมหูก็จะปกอย่างนั้นเลยเห็นไหม หูก็จะพับไปหน้าเนี่ยคนต้องสังเกตนี่คือลักษณะของรบชม ชมรบหูก็จะปกหลัง
ปกหลัง
เนี่ยเป็นลักษณะช้างสำคัญซึ่งความเป็นเผือกหรือไม่เผือกเนี่ยเราค่อยๆดูกันไป ค่อยๆดูกันไป วาสนาของประเทศอะไรจะบันดาลให้เขาเป็นช้างเผือก หรือไม่เนี่ยเขาก็อยู่ที่ประเทศเราจะรุ่งเรืองขนาดไหนแต่ผมว่าได้แฝดมานี่ก็ double แล้วนะ
double แล้ว
ประเทศเนี้ย
ดังในโลกครับ
น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยแหละ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์ให้ความรู้เกี่ยวกับช้าง
แล้วค่าใช้จ่ายตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้
โอ้โห FC เนี่ยคนไทยเขารักช้างไง คือต้องเข้าใจนะคู่นี้เรากราบขอมาเนี่ยเพื่อเป็นของขวัญให้ในหลวงเนื่องใน72 ปีเพราะเราคิดว่าต้องมีความพิเศษพิสดารมหัศจรรย์เกิดขึ้นใน72 ปีในหลวงและอะไรจะเกิดเล่น ปักธูปขอช้างเผือกหรือช้างแฝดไปก็ได้มานะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นของประเทศนี้มันผมไม่ได้มองว่าเป็นของผมนะ
สุดยอดสำหรับ เรา โอเค
เชิญเลยเชิญ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากได้ละ
เก่งเลยค่ะเขาบอกเก่ง
ยกมาทั้งเข่งดิช่วยกันดิ มา แม่พยายามแล้วพอเอาไว้ตรงนี้แหละให้มันอยู่ตรงนี้นะพี่ตู้ให้มันอยู่ตรงนี้นะ พยายาม เดี๋ยวจะเอาคนเดียวก็เกรงใจ เอาอย่างนี้ดีกว่า ง่ายกว่า เขาจะเลือกกินไหม เอาดิ เขากินอ้อยเนี่ยนี่
เขาเลือกกิน
เขาเลือกกิน
อ้อย
เขาเลือกกินอ้อย
อ้อยชอบที่สุด
เออ อ้อย เนี่ย อ้อยอ่ะ สากอ้อยอ่ะ อ๋อ ไม่เอาด้วย
ชอบอ้อย
เอา
เพราะว่ามัน
ฮะ
โอ้ หันหน้ามาหน่อย เอาไม่หันเลย
ทานข้าวแล้วคุณหมอ
น่ารักมาก ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเขานี่ ดูสิตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารช้างครับ ใครจะมาให้อาหารช้างก็มาเลยตรงนี้นะครับ
ค่ะ แป๊บนึง
เนี่ยจะมีกล้วย มีอะไรหลายๆ อย่างนะครับ กล้วย ข้าวโพด แตงกวา อ้อย อะไรมีหมดนะครับ นี่อาหารช้าง นี่คืออาหารช้าง